สวัสดีครับ คลิปนี้ถือเป็นการต้อนรับมือใหม่วัยเกษียณที่ท่านต้องการที่จะเริ่มหัดปลูกนะเพราะว่าท่านเริ่มมีเวลาว่างมากขึ้น ก็เอาพริกดกๆสวยๆมาเป็นแรงกระตุ้นมาเป็นกำลังใจให้ท่านมีแนวทางในการปลูกนะครับ ถ้าท่านเห็นว่าพริกที่ผมกำลังถ่ายท่านดูเนี่ยมันดกเป็นที่น่าพอใจของท่านแล้ว ท่านก็ลองเอา สิ่งที่ผมจะแนะนำต่อไปนี้ไปลองปฏิบัติดูนะครับ ผมจะแนะนำกฎในการปลูกพริกให้ท่าน 3 ข้อกฎข้อแรกคือท่านอย่าไปสงสารมันมากนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยเราจะสงสารต้นไม้ กลัวว่าต้นไม้เราจะอดน้ำในความเป็นจริงแล้ว ถ้าท่านให้น้ำมากเกินไปเนี่ยท่านก็จะไม่ค่อยได้ผลผลิตแบบนี้นะครับ ฉะนั้นข้อแรกที่ผมบอกว่าท่านอย่าสงสารมันเนี่ยก็คือท่านอย่าให้น้ำเยอะมากเกินไป เพราะถ้าท่านให้น้ำมากเกินไปเนี่ยรากมันจะเน่าปลายรากอ่อนๆเนี่ยมันจะเน่าได้ง่าย ๆ คราวนี้เราควรจะให้น้ำในปริมาณเท่าไหร่ ผมบอกท่านไม่ได้นะครับว่าเราจะต้องให้ปริมาณน้ำเท่าไหร่ เพราะสภาพแวดล้อมภูมิอากาศ สภาพดินของแต่ละท่านไม่เหมือนกับของผม ฉะนั้นหลักเกณฑ์ในการดูว่า ความชื้น มันมากน้อยแค่ไหนเนี่ยให้ท่านสังเกตใบในช่วงบ่าย3 โมงถึงบ่าย4 โมงว่าใบมันสลดมากแค่ไหน ใบมันควรจะต้องมีสลดบ้างนะครับ ถ้าใครที่ได้ติดตามคลิปผมมาเนี่ยผมจะบอกท่านตลอดนะครับว่าให้น้ำค่อนไปทางแห้ง ถ้าท่านปฏิบัติตามที่ผมแนะนำจริงๆว่าค่อนไปทางแห้งเนี่ยในช่วงบ่าย3 โมงบ่าย4 โมงใบมันจะสลด เพราะผมเดาใจท่านนะครับว่าเวลาเราลดน้ำเนี่ยถ้าท่านเชื่อผมว่าให้น้ำค่อนไปทางแห้ง ท่านก็จะแถมเข้าไปอีกหน่อยหนึ่งคราวนี้ไอ้ตรงแถมเข้าไปอีกหน่อยเนี่ยมันจะพอดี แต่ผมรู้แล้วว่าถ้าท่านให้น้ำแบบค่อนไปทางแห้งจริงๆ พริกของท่านก็ไม่ได้เป็นอะไรนะครับพริกของท่านไม่ตาย แล้วมันก็จะอยู่ได้ แบบเป็นปกติเลย แค่ว่าในช่วงบ่าย3 โมง4 โมงใบมันจะสลดลงไปบ้าง แต่ถ้า3 โมง4 โมงใบยังสวยยังตั้งอยู่เลย แสดงว่าความชื้นมันเยอะเกินไป พริกของท่านจะบ้าใบ ไม่ค่อยจะออกเมล็ดให้เราเห็นแบบเยอะขนาดนี้นะครับ เราไม่ได้ต้องการใบดก แต่เราต้องการให้มีเม็ดพริกได้เก็บแบบนี้นะครับ ฉะนั้น ท่านอย่าสงสารมันมากอย่าให้น้ำมันมากเกินไป แล้วก็เรื่องของการให้น้ำเรื่องของความชื้นของพริกเนี่ย ผมมีคลิปหลายๆคลิปอยู่แล้วนะครับท่านเห็นแถบมุมบนขวานะครับที่มันปรากฏขึ้นมาเนี่ยอันนั้นนะคือคลิปที่ผมอธิบายเรื่องของความชื้นว่าผมเอาดินกำขึ้นมาเนี่ย ถ้าดินมันติดมือประมาณนี้เหมาะสมหรือไม่เหมาะสมท่านลองเข้าไปดูในคลิปนั้นคราวนี้ก็เอามาประมวลมาประติดประต่อกันเพราะว่าผมจะอธิบายทุกอย่างอยู่ในคลิปเดียวเนี่ยมันอาจจะยาวเกินไปนะครับนี่นะครับที่ผมพูด มาตลอดว่าให้ใบสลดสังเกตใบตอน 3:30 นเป็นยังไงก็เป็นอย่างนี้นะฮะมันสลดแบบนี้ตอนนี้คือเวลาบ่าย 3:30 นพอดีนะครับ นี่แหละนะครับนี่ชัดมาก ปล่อยให้มันสลดขนาดนี้ได้ไม่เป็นไรนะครับฉะนั้นถ้าต้นของท่านเนี่ยมันอยู่กลางแดดเยอะกว่าผม ท่านก็สังเกตใบเช่นกันนะครับปริมาณน้ำที่เราให้ต้นที่อยู่ในร่มกับต้นที่อยู่กลางแดดก็จะไม่เท่ากัน ต้นที่ผมพูดว่า ถ้ามันสลดมากๆก็ไม่เป็นไรก็ท่านดูของผมก็แล้วกันนะครับผมพยายามทำตัวอย่างไว้ให้ท่านดูนะครับว่าประมาณไหนแต่พอเราให้น้ำไปเนี่ยตอนเย็นเนี่ยมันจะฟื้นกลับขึ้นมา นี่ให้ท่านดูแบบนี้นะครับเห็นไหมครับ ดินนี่คือแห้งแก๊กเลยไม่มีความชื้นเลยเพราะผมไม่ลดน้ำลงไปนี่คือสภาพที่สลดเยอะนะครับ คราวนี้ท่านก็เห็นแล้วนะฮะตัวอย่างจริงๆของการสลดเยอะคือแบบนี้ อันนี้ถ้าผมได้สนใจได้บำรุงหน่อยใบมันจะสดเขียวสวยกว่านี้มันจะติดได้เยอะกว่านี้แต่ตอนนี้ท่านจะเห็นดอกเต็มต้นไปหมดนะครับ แต่ยังไม่ค่อยติดเพราะผมไม่ได้บำรุงอะไรมันเลยอันนี้เป็นหลักในการสังเกตของผมเองส่วนตัวนะครับ คราวนี้หลักข้อที่2ของผมก็คืออย่าเมินเฉย อย่าเมินเฉยคืออะไรถ้าผมขยายความออกมาก็คือ เราจะต้องดูแลต้นไม้เราบ้างนะครับ คราวนี้ดูแลต้นไม้เราคือดูแลเรื่องอะไรบ้างข้อแรกเมื่อเราเอาลงปลูกแล้วเนี่ยท่านจะต้องสังเกตอย่างแรกคือหอยเจดีย์นะครับโคนต้นยังเป็นสีเขียวเนี่ย หอยเจดีย์จะชอบมันจะไปกัดเปลือกของลำต้นหมดอย่างที่ท่านเห็นนี่แหละนะครับนี่คือฝีมือของหอยเจดีย์ แล้วต้นของเรามันก็จะล้มอันเนี้ยพอผมปลูกลงไปแล้วผมไม่มีเวลาลงมาดูเลยผมก็จะโดนหอยเจดีย์กัดโคนเกือบทุกต้นเลยท่านเห็นนะครับแต่มันยังไม่ตายมันก็จะฟื้นกลับขึ้นมาได้แต่ความสมบูรณ์ของต้นก็จะลดน้อยลงแล้วนะครับเพราะว่า ตรงผิวเปลือกมันไม่มีฉะนั้นท่านเอนต้นมันลงไปเลยแล้วก็กรีดลำต้นที่มันสัมผัสอยู่กับดินนะครับท่านกรีดลำต้น ให้เป็นรอยนิดหนึ่งแล้วก็ ใช้น้ำยาเร่งรากฉีดพรมลงไปเอาดินทับมันลงไปหน่อยเดี๋ยวตรงนี้มันโอกาสที่จะออกรากได้นั้นต้นมันก็จะสมบูรณ์กลับขึ้นมาใหม่นี่คืออย่าเมินเฉยข้อที่1นะครับคราวนี้อย่าเมินเฉยในข้อที่2ก็คือเมื่อเราปลูกไปได้สักพักเดียวเท่านั้นจะมีมดขึ้นมาเกาะอยู่ตามยอดตามดอกเล็กๆที่เพิ่งจะโผล่ออกมาแล้ว มันก็จะเกิดเพลี้ยเล็กๆคือผมไม่แน่ชัดแล้วผมก็ยังไม่ได้สืบค้นข้อมูลว่าเพลี้ยกับมด อันไหนมันมาก่อนกันหรือมดเป็นตัวพาเพลี้ยขึ้นมาหรืออะไรเนี่ยผมไม่เข้าใจนะครับแต่ผมจะสังเกตเห็นได้ว่าเมื่อโคนต้นหรือลำต้นมันเริ่มมีมดเนี่ย เดี๋ยวจะต้องเห็นเพลี้ยแน่นอนฉะนั้นสิ่งที่ท่านจะต้องจัดการก็คือจัดการมดนะครับด้วยวิธีการใดๆก็แล้วแต่ แต่สำหรับผมนี่คือผมใช้ ซันเจียนะครับผมจะเท ซันเจียไว้บนภาชนะ ไว้บนถุงพลาสติกก็ได้หรือบนกระดาษแข็งก็ได้แล้วก็ วางไว้ตรงที่มดเดินผ่านนะครับซึ่งมดคันไฟคือตัวศัตรูตัวสำคัญของพริกเลย ในเมื่อท่านรู้แล้วว่าปัญหาหลักของมันคือมดกับเพลี้ย เราจัดการมดซะก่อนง่ายๆโดยการทำแบบนี้ขึ้นมา ขังน้ำ ทุกต้น ก็จัดการมดไปได้เยอะแล้ว จัดการ หอยเจดีย์ไปได้เยอะแล้วเห็นไหมครับ รูปแบบนี้ผมแนะนำให้ท่านทำนะครับมันทำง่ายมากๆผมมีคลิปรายละเอียดอยู่แล้วท่านลองไปค้นดูในช่องนะครับนี่นะในนี้ใส่ดินได้เยอะเลยแล้วก็ขาเป็น PVC เศษๆนะครับเอามาประกอบกันในนี้เราสามารถขังน้ำได้เห็นไหมครับมดไม่สามารถจะขึ้นไปได้แต่ตอนนี้มดเริ่มมีขึ้นมาได้เพราะว่าผมเอาต้นไม้มาพาดในความเป็นจริงถ้าผมเอานี้ออกไป มดก็ไม่สามารถที่จะขึ้นไปได้เลย คราวนี้ในการกำจัดเพลี้ยหลายๆท่านสอบถามผมมาอยู่เรื่อยๆนะครับว่าผมมีสูตรอะไรในการจัดการเพลี้ยผมก็จะตอบทุกครั้งก็จะตอบเหมือนกันนะครับว่าผมใช้น้ำฉีดใต้ใบฉีดเข้าไปแรงๆเลยนะครับเมื่อเราฉีดน้ำทุกวันเว้นวันหรือวันเว้น2วันก็ได้เพลี้ยที่อยู่ใต้ใบเนี่ยเมื่อโดนน้ำมันจะร่วงหมดนะครับฉะนั้นถ้าเราฉีดทำความสะอาด ทุกครั้งที่เราลงมาลดน้ำเราไม่ต้องไปลดน้ำแต่เราฉีดใต้ใบแทนน้ำมันก็จะได้จนมากพออยู่แล้วนะครับถ้าผมมีเวลาดูแลปกตินะครับผมก็จะฉีดน้ำใต้ใบทุกวันเว้น2วันเนี่ยท่านดูว่าที่ผมฉีดไปเมื่อกี้นะครับ ตัวขาวๆร่วงหมดแล้วนะฮะมีเหลืออยู่บ้างนิดๆหน่อยๆสีดำๆเนี่ยมันจะเกาะแน่นกว่าเกาะนานกว่าแต่ไม่ใช่ว่า สีดำๆนี้จะโดนน้ำแล้วไม่ร่วงนะครับโดนน้ำแล้วร่วงเหมือนกัน เดี๋ยวผมให้ท่านดูใบที่มัน เยอะๆอันนี้ใบนี้แล้วกันนะครับ ที่มีอยู่3เม็ดอันนี้นะครับ แล้วก็ด้านใต้คือ ใบนี้ เมื่อกี้ผมฉีดน้ำนี่คือผมเจาะจงให้โดนใบนี้ใบเดียวเลยนะครับ แล้วก็โดนแค่นิดเดียวเองนะฮะ เห็นไหมครับ ตรงนี้ที่มี3เม็ดอันนี้ เนี่ยดำๆเมื่อกี้ที่เต็มอยู่เห็นไหมครับร่วงหายเลยผมฉีดเข้าไปแค่นิดเดียวเองนะครับที่ผมฉีดเพลี้ยที่ท่านเห็นว่าเพลี้ยเต็มเลยของผมเนี่ยเป็นเพราะว่าผมไม่ได้ฉีดน้ำล้างมาเป็นเดือนแล้วนะครับ ฉะนั้นถ้าเกิดว่าท่านฉีดน้ำล้างใต้ใบทุก2วันทุกวันเว้นวัน ในขณะที่เราลงมาลดน้ำเนี่ยมันขึ้นไม่ทันนะครับมันไม่ได้เยอะขนาดนี้แล้วก็ปริมาณน้ำที่เราฉีดล้างใต้ใบเนี่ย มันก็จะพอดีมันจะไม่เยอะเกินไปแต่สำหรับของผมเนี่ยเยอะเกินไปแน่เพราะว่าเพลี้ยมันเยอะผมก็เลยฉีดนานฉีดให้ท่านดูนานหน่อยนี่คือสภาพที่ข้ามมาอีกวันแล้วนะครับแล้วก็ท่านจะเห็นว่า ใบที่ผมฉีดน้ำ ด้านใต้แรงๆเมื่อวานเนี่ย พอข้ามมาอีกวันหนึ่งใบมันก็เป็นปกตินะครับเพลี้ยมันจะยังมีเหลืออยู่บ้างแต่มันจะน้อยกว่าเมื่อวานอันนี้เป็นเพราะผมเพิ่งฉีดไปทีเดียวนะครับคราวนี้เดี๋ยวพอเราฉีดอีกเนี่ยมันก็จะเกลี้ยงแล้วนะครับในฝั่งนี้เนี่ยผมยังไม่ได้ฉีดทำความสะอาดมานะครับคราวนี้เดี๋ยวพอผมฉีดทำความสะอาดฝั่งนี้ต้นของเราก็จะฟื้นฟูกลับขึ้นมาสวยอีกครั้งหนึ่งนะครับต้นนี้ได้แดดแค่2ชั่วโมงต่อวันนะครับได้แดดตอน 11 โมงถึงบ่ายโมงเพราะมันอยู่ระหว่างบ้านสองหลังพริกไม่จำเป็นจะต้องอยู่ตรงแดดเปรี้ยงๆนะครับอยู่ที่ลำไร อายุจะยืนต้นจะงามแล้วก็ให้ผลผลิตได้เหมือนกันกับที่อยู่กลางแดดเปรี้ยงนะครับฉะนั้นท่านดูว่าผลผลิตที่ผมได้เนี่ยผมได้จากมันมาเยอะแล้วแล้วก็รอบนี้ก็ได้อีกขนาดอย่างที่ท่านเห็นนี่แหละนะครับ คราวนี้กฎข้อที่3ก็คืออย่าปล่อยแก่นะครับ ท่านจะต้องทำสาวมันบ้างจะต้องให้ฮอร์โมนให้การบำรุง แล้วต้นพริกมันก็จะไม่แก่นะครับคราวนี้ไม่แก่ทำไงก็คือท่านสางต้นให้โล่งกิ่งล่างๆที่มันอยู่ ในเนี่ยมันไม่ได้ประโยชน์มันจะไม่ค่อยออกดอกนะครับฉะนั้น ถ้าเราปล่อยไว้เนี่ยต้นมันจะรกไปหมดแล้วก็มันจะเป็นที่อยู่อาศัยของพวกเพลี้ยได้ง่ายเวลาเราฉีดน้ำล้างทำความสะอาดเนี่ยความแรงของน้ำก็จะไม่ไปถึงต้นนะครับพอไม่ไปถึงลำต้นไม่ไปถึงกิ่งเนี่ย โอกาสที่เพลี้ย จะมาเกาะกิ่งแบบนี้นะครับ อย่างที่ท่านเห็นนี่คือ เพี้ยมันจะมาเกาะตรงกิ่ง แล้วก็จะดูดให้กิ่งนั้นแห้งตายไปในที่สุดนะครับ มันจะตายเป็นกิ่งกิ่ง กิ่งไหนที่ไม่มีเพี้ยก็ไม่ตายนะครับ มันจะดูดน้ำเลี้ยงจนผิวเปลือกตรงเนี้ย แห้ง ฉะนั้นท่านต้องทำสาวคือทำต้นให้โล่ง แต่งใบแก่ออก แต่งกิ่งที่ไม่ได้ประโยชน์แล้วออก กิ่งที่ไม่ได้ประโยชน์คือกิ่งเหล่านี้นะเนี่ยเดี๋ยวผมจะสางกิ่งให้ท่านดูนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยพอผมแต่งตรงนี้จากที่มันแน่นเลยเนี่ย มันโล่งเลยนะครับ ตอนนี้ มันจะดูสะอาดขึ้นเยอะนะครับ โดยที่ พริกเรายังอยู่เท่าเดิมเลยนะครับ ตรงเนี้ยตรงกลางเนี่ยแทบไม่มีพริกเลย นี่คือกองที่ผมตัดออกมาเห็นไหมครับ แทบจะไม่เห็นพริกเลยนะครับ สางต้นให้กิ่งใหม่ๆมันแตกขึ้นมาดีกว่านะครับ อย่าให้สารอาหารมันต้องไปเลี้ยงกระจุกนี้เยอะเลย แล้วก็อันนี้ที่ผมตัดออกมาแล้วมันมีบ้างท่านดูนะครับ มีอยู่แค่นี้นะครับ ซึ่งเป็นกิ่งที่ ยาวเลย ถ้าเกิดว่าต้นเราโล่ง เดี๋ยวมันจะแตกกิ่งขึ้นมาใหม่แบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ สามกิ่งเนี่ยมันแตกขึ้นมาใหม่ และมันก็จะให้ผลผลิตเราใหม่แบบนี้ พอเราตัดต้นให้โล่งเนี่ย ต้นมันเริ่มดีดตัวขึ้น เริ่มยืนขึ้น คราวนี้เมื่อมันห่างจากพื้นเนี่ย โอกาสที่มดมันจะขึ้นโดยตรงตรงนี้ โดยไม่ต้องไปผ่านโคนต้น มันก็จะน้อยลง คราวนี้เราก็จะไปสามารถควบคุม ได้ตรงโคนต้นอย่างเดียวนะครับ สารอาหารที่ ผมใช้ในการบำรุงเพื่อให้ต้นมันสาวอยู่แบบนี้ ผมใช้แค่ EM ซึ่ง EM ไม่ใช่สิ่งที่ดีที่สุดแล้วนะครับ แต่ EM เป็นสิ่งที่ผมพอใจที่สุด เพราะว่ามันทำง่าย มันไม่มีกลิ่นเหม็น หลายๆท่านที่มีเวลาหรือท่านทำสูตรอื่นเนี่ย ก็จะยิ่งดี จะยิ่งมีคุณภาพ ขอให้ท่านได้บำรุงมันต่อเนื่องอย่างน้อยๆ สัปดาห์ละ1ครั้งนะครับ ถ้าผมมีเวลาก็คือผมจะให้วันเว้น2วันนะครับ แต่ถ้าผมมีเวลาน้อยลง ผมก็จะให้สัปดาห์ละครั้ง แต่อย่างเหมือนต้นนี้ที่ท่านเห็นนะครับ ผมไม่ให้ EM เป็นเดือนแล้วนะครับ คือปล่อยตามสภาพนี้เลย เป็นเดือนแล้ว ฉะนั้นต้นที่ท่านเห็นอยู่คือต้นที่ขาดการบำรุง ขาดการใส่ใจอย่างมากๆนะครับ คราวนี้ผมจะให้หลักเกณฑ์ในการให้ปุ๋ยนะครับ นี่คือโคนต้นมันอยู่ตรงนี้นะครับ คราวนี้เวลาผมจะให้ปุ๋ยเนี่ย ผมจะให้ออกมาด้านข้างเนี่ยเท่ากับความสูงของต้นนะครับ ต้นสูงขึ้นมา ประมาณนี้ ผมก็จะให้ออกมาห่างเท่ากับความสูงของต้นนะครับ เพื่อต้องการที่จะให้สารอาหารมันออกห่างนะครับ ถ้าผมราด EM ลงไปตรงโคนต้นเนี่ย ต้นไม้มันก็จะพอใจอยู่แค่นั้น รากมันก็จะอยู่ในบริเวณ แคบๆนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราให้สารอาหารออกห่างออกมาซ้ายขวาในแนวที่ท่านให้เนี่ย มันก็จะมีสารอาหารกระจายออกไปนะครับซึ่งรากมันจะรู้เองนะครับว่ามันมีสารอาหารที่ห่างออกไปมีความชื้นที่อยู่ห่างออกไป รากมันก็จะกระจายออกไปเพื่อเอาตัวรอดเพื่อจะพุ่งออกไปหาสารอาหารนะครับรากมันก็จะออกมาเยอะ รากมันจะสมบูรณ์รากฝอยก็จะเยอะนะครับเพราะรัศมีของรากเนี่ยมันกว้างฉะนั้นเวลาไม่ว่าท่านจะให้น้ำหรือให้สารอาหารให้ห่างผมก็จะยึดกำหนดกฎเกณฑ์อยู่แบบนี้นะครับ อันนี้คือไม่ได้ยึดหลักเกณฑ์วิชาการอะไรทั้งสิ้นนะครับยึดเอาสิ่งที่ผมคิดสิ่งที่ผมพบเจอมาเป็นหลักนะครับ ฉะนั้นผมไม่รู้หรอกนะครับว่าสิ่งที่ผม อธิบายผมถ่ายทอดท่านไป มันถูกหรือมันผิดแต่สิ่งที่ มันได้ออกมาผมปฏิบัติแบบนี้นะครับคราวนี้พอผมถ่ายอยู่เฉพาะต้นนี้ สายพันธุ์นี้หลายๆคนก็จะบอกว่า พันธุ์นี้มันปลูกง่ายติดมามันก็ดก ฉะนั้นผมก็จะเก็บอีกต้นหนึ่งไว้เพื่อที่จะให้เห็นด้วยนะครับว่าผมไม่ได้ปลูกแล้วมันดกแค่สายพันธุ์นี้ อันนี้คือพริกขี้หนูสวนนะครับแต่ผมถ่ายให้ท่านดูความดกมันยากนะครับเพราะว่ามันไม่เหมือนต้นโน้นต้นโน้นคือเม็ดพริกเนี่ยมันจะเป็นสีขาวเป็นสีเหลืองมันก็เลยมองเห็นชัดนะครับแต่อันนี้เม็ดพริกมันเป็นสีเขียว ถ้าผมมีเวลาเก็บทั้งหมดเนี่ย ผมจะได้พริกแห้งทำพริกแห้งไว้ได้เยอะมากนะครับ ถ้าท่านเห็นว่าคลิปที่ผมทำให้มีประโยชน์กับตัวท่าน ท่านก็ลองนำกฎ3ข้อที่ผมแนะนำลองไปทดลองใช้ดูนะครับแล้วก็ถ้าท่านถูกใจคลิปนี้ก็ช่วยกันกดถูกใจให้ผมด้วยนะครับผมก็จะได้ประเมินถูกนะครับว่าท่านชอบคลิปในแนวนี้หรือเปล่านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ